สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่าน อันนี้ก็ จะพยายามเริ่ม ลงคลิปในของช่อง YouTube นะครับ ยังไงฝากกดติดตาม ฝาก กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า โดนระงับ ปกติผมขายอย่างนี้ก่อนผมแจ้งก่อนปกติผมขายใน Shopee Live นะครับใน Shopee Live นะครับ แล้วก็เลยให้ลูกค้าพี่ๆทุกท่านที่ติดตามผมใน Shopee Live เข้ามาในติดตามในช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถไลฟ์ใน Shopee Live ได้นะครับ ไม่สามารถไลฟ์ใน Shopee Live ได้ ก็คือสามารถพี่ที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ขออนุญาต ฝากกดติดตามนะครับเอาไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะได้ไลฟ์สดได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มมาทำนะครับเพิ่งเริ่มมาทำนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลงให้พี่ดูก่อนนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญมาได้อะไรมาก็จะมาลงคลิปวิดีโอไว้ แล้วพี่ก็ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ หรือว่าติดต่อผมจะใครลูกค้าทาง Shopee นะครับ สามารถ สั่ง ให้ผมสั่งผมทางในระบบ Shopee ได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าพี่อาจจะ ไม่สามารถตอบโต้คุยกับผมได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้แก้ไขสถานการณ์ไปก่อนนะครับ แก้ไขสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ก็เช่นเคยครับ สายเหรียญวันนี้นะครับ สายเหรียญเดี๋ยวผมจะมาพูดแบบ คร่าวๆด้วยความรวดเร็วนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ รวบรัดได้ใจความนะครับ แล้วถ้าเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้าไปสั่งผมในระบบ Shopee ได้เลยนะครับ หรือสามารถ add ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับ หรือทักเฟซ นครนักสะสมเงินตราโบราณนะครับ แล้วผมก็ทำเพจของ นครปฐมเงินตราโบราณนะครับสำหรับให้ข้อมูลเกี่ยวกับธนบัตร แบงค์เหรียญต่างๆ เงินตราโบราณต่างๆนะครับยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับอ่ะเป็นรายการวันนี้นะครับ ผมได้มา 30 เหรียญ นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงิน สมเด็จย่านะครับ ชนิด 150 บาทนะครับ เนื้อเงินนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกเนื้อเงินนะครับ สมเด็จย่านะครับ เหรียญที่ระลึกเนื้อเงินนะครับ ผมขายอยู่ เหรียญละ 700 บาทนะครับ เหรียญละ 700 บาทนะครับ ถ้าเผื่อพี่ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอแล้วทักแชทหาผมได้เลยนะครับสำหรับ พี่ๆที่ติดตามผมไว้ใน Shopee นะครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line เอาไว้นะครับ ไว้ทัก ID Line ผมก็ได้นะครับ สามารถสอบถามได้หรือว่าเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับ นักสะสม เงินตราโบราณนะครับ อ่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์อาจจะไปไลฟ์สดใน เพจนครปฐมเงินตราโบราณนะครับอาจจะไลฟ์สดในเพจนครปฐมเงินตราโบราณ นะครับยังไงฝากไว้ด้วยอ่ะถ้าเผื่อสนใจนะครับผมมีอยู่30เหรียญนะผมมีอยู่30เหรียญนะได้มา30เหรียญนะครับเหรียญที่ระลึกเนื้อเงินนะครับเหรียญที่ระลึกเนื้อเงินนะครับค่อนข้างจะหายากพอสมควรน่าเก็บสะสมนะครับน่าเก็บสะสมนะครับมีอยู่30เหรียญเท่านั้นนะครับมีอยู่30เหรียญเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึก10บาทแบบนี้นะครับเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลคิวโปนะครับแบบนี้นะครับก็ผมขายอยู่เหรียญละ น่าจะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่าขายหลายรายการมากนะครับขายหลายรายการมากนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะทำเพื่อให้พี่มาร่วมสนุกกิจกรรมนะครับเพราะว่า ในช่องทาง Shopee เนี่ยผมมีการไลฟ์สดแล้วก็แจกกิจกรรมแจกเหรียญกันนะครับแจกกิจกรรมและแจกเหรียญกันนะครับ เหรียญ10บาทที่ระลึกนะครับ ขายเหรียญละ50บาทครับเหรียญนี้คือเหรียญละ50บาทเหลือแค่5เหรียญเท่านั้นนะครับเหลือแค่5เหรียญเท่านั้น เหรียญละ50บาทนะครับเหรียญละ50บาทแล้วก็อันนี้คือ เหรียญ1บาทปี2500นะครับเหรียญ1บาทปี2500แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับสภาพไม่ผ่านการใช้พร้อมตลับให้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครดูแล้วนะครับช่วงนี้ผมจัดโปรให้ฟรีค่าจัดส่งให้นะครับฟรีค่าจัดส่งให้นะครับฟรีค่าจัดส่งให้เลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับมีบริการเก็บปลายทางอันนี้ผมขายเหรียญละ200บาทนะครับเหรียญละ200บาทนะครับเป็นเหรียญ1บาทสมัยรัชกาลที่9ปี2500นะครับเหรียญนี้มีส่วนผสมของเนื้อเงินแท้ถึง 3% นะครับพี่ๆหลายท่านอาจจะเห็นตาแผ่นดินปี2005นะครับ2505นะครับแต่นี้คือปี 2500นะครับเคยใช้หมุนเวียนอยู่นะครับเคยใช้หมุนเวียนอยู่นะครับแต่ว่า พี่ๆหลายท่านอาจจะไม่เคย ได้สัมผัสไม่เคยได้เห็นนะครับสามารถซื้อเก็บสะสมได้นะครับสามารถซื้อเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี 2539นะครับเหรียญ ที่ระลึกชนิดราคา20 บาทนะครับแบบนี้นะครับเหรียญละ90 บาทนะครับทุกรายการผมฟรีค่าจัดส่งนะครับทุกรายการผมฟรีค่าจัดส่งนะครับแล้วก็เหรียญนี้เป็น เหรียญที่ระลึกชนิดราคา100 บาทนะครับชนิดราคา100 บาทนะครับ ประชุมธนาคารโลกนะครับเหรียญนี้ผมขายอยู่320 บาทฟรีค่าจัดส่งเช่นกันนะครับฟรีค่าจัดส่งเช่นกันนะครับที่ฟังไม่ผิดนะผมฟรีค่าจัดส่งให้นะครับช่วงนี้นะครับอันนี้คือเป็นเหรียญธนาคารออมสินนะครับ72 ปีธนาคารออมสินที่ระลึก10 บาทผมขายอยู่150 บาทนะครับผมขายอยู่150 บาทนะครับเผื่อพี่ท่านใดสนใจ รายการไหนผมมีเยอะแยะมากมายกว่านี้เยอะมากนะครับวันนี้ผมพยายามจะทำคลิปสั้นๆเพื่อที่ให้คนเข้ามาติดตามกันก่อน นะครับเพราะว่าอันนี้คือ ที่ระลึกเหรียญที่ระลึกแล้วมีแบงค์ธนบัตรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะครับ ผมขอยอดติดตามก่อน 1,000 คนนะครับยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาไลฟ์สดและขายให้พี่ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ